T1 TEAM จัดงานประชุม OPP ชูผลงานวิจัยสมุนไพรไทย การันตีรางวัลระดับโลก พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์สกัดเพื่อโรคเบาหวาน RPQA+ สินค้ามาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ พร้อมชี้ชัดผลงานวิจัยเป็นของรองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง รัตติรส คนการ หรือ ดร.ออย
ครับสวัสดีครับผมดร.สุเนตร ม้าทองนะครับในฐานะประธานบริษัท T1 TEAM จำกัดนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับและชื่นชมอาจารย์ออยนะครับหรือดร.ออยในฐานะนักวิจัยแล้วก็อาจารย์ประจำคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ ที่ได้พยายามยกระดับมาตรฐาน การผลิตสมุนไพรไทยนะครับโดยใส่นวัตกรรมที่เรียกว่านาโนเทคโนโลยีเข้าไปนะครับผมสิ่งที่ดร.ออยทำเนี่ยทำให้เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเราแตกต่างจากผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ดร.ออยเนี่ยได้มอบสิทธิ์นะครับการจำหน่ายนะครับการเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวภายใต้แบรนด์ ดร.ออยนะครับซึ่งเรามีด้วยกันหลากหลายผลิตภัณฑ์ แล้วก็ผลงานล่าสุดนะครับเป็นงานวิจัยล่าสุดก็คือการผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลในเรื่องของผู้ป่วยเบาหวานนะครับผมซึ่งใช้ชื่อว่า RPQA+ นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับผลิตภายใต้ กระบวนการผลิตตามมาตรฐาน GMP นะครับ HACCP แล้วก็มีฮาลาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงทำให้มั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีขายอยู่ที่บริษัท T1 Team แต่เพียงบริษัทเดียวนะครับในราคาเพียง 950 บาท ซึ่งเหมาะสมก็คิดว่าเป็นราคาที่ไม่แพงไปนะครับซึ่งราคา ทำให้ประชาชนทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ
T1 TEAM แล้วก็ทีมสมาชิกแล้วก็ผู้นำทุกท่านก็มีความรู้สึกว่ายินดีนะครับแล้วก็ เป็นเกียรติที่ได้รับผลการวิจัยที่มีรางวัลระดับโลกการันตีนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อผู้ป่วยเบาหวาน RPQ A+ นะครับซึ่งเราก็เล็งเห็นแล้วว่าจากข้อมูลที่เรา สืบค้นมาเนี่ยปรากฏว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ คนประเทศไทยนะครับเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเป็นอันดับต้นๆนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแทบจะทั่วโลกนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สมาชิกของเรานะครับจะทำการตลาดได้อย่าง ทั่วถึงเพราะว่าดร.ออยมีปณิธานที่แน่วแน่นะครับว่าผู้ป่วยเบาหวานเดิมเนี่ยปกติต้องรับยาซึ่งเป็นเคมีเนี่ยอยู่เป็นประจำ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแต่ด้วยนวัตกรรมของดร.ออยที่ค้นคว้าวิจัยเนี่ยทำให้ เมื่อใช้สมุนไพรที่เป็นการสกัดนะครับแล้วก็ใช้นวัตกรรมนะครับในการวิจัยทำให้คุณภาพผลิตภัณฑ์เนี่ย ค่อยๆไปปรับปรุงนะครับทำให้ เซลล์ตับอ่อนนะครับทำงานได้ตามปกติในที่สุดคนผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานกลุ่มนี้ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ สูงมากนะครับแล้วก็ ที่สำคัญการทานยาเคมีเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อตับไตของผู้ป่วยด้วยนะครับดังนั้นเรา
ค่ะก็เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะเป็นเภสัชกรเพราะฉะนั้นก็จะมีความรู้ด้านยาเคมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ด้วยข้อจำกัดของยาเคมีที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพที่อาจจะไม่ดีมากยิ่งนักสำหรับบางตัวหรือแม้กระทั่งปัญหาในการดื้อยาอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหันมาใส่ใจทางเลือกที่เป็นสมุนไพรมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าสินค้าที่เป็นงานเกี่ยวข้องกับสมุนไพรหรือว่าสารจากธรรมชาติก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสูงขึ้นประมาณ 5-10% ทุกปีค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องการที่จะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยออกสู่ตลาดโลกเช่นกันนะคะเนื่องจากเห็นโอกาสดังกล่าวเนี่ยค่ะแต่สมุนไพรไทยปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อจำกัดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานหรือแม้กระทั่งรูปแบบการใช้ยังเป็นรูปแบบดั้งเดิมหรือมีข้อจำกัดเช่นการละลายน้ำน้อยทำให้ดูดซึมน้อยออกฤทธิ์ได้น้อยจากข้อจำกัดเหล่านี้ค่ะเราใช้นวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีและก็มาตรฐานในการผลิตในระดับสากลก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยของเราเนี่ยค่ะมีคุณภาพและมีมาตรฐานสามารถที่จะสู้กับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดในระดับสากลได้ค่ะ
หนึ่งคือเรามีโรงงานผลิตนะครับคือ The Possible นะครับซึ่งเราได้รับ สิทธิ์นะครับในแบรนด์ของดร.ออยทั้งหมดนะครับแล้วก็ ดร.ออยก็ให้เกียรตินะครับเป็นที่ปรึกษาทางด้านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับ ทีม T1 ทีมนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะผลิตโดยโรงงาน The Possible นะครับซึ่งดร.ออยควบคุมดูแลนะครับให้เป็นไปตาม ผลของการวิจัยต่างๆให้กระบวนการผลิตเนี่ยทุกสินค้าที่เรามีการกล่าวถึง ประโยชน์ของสินค้าแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถกล่าวได้ว่าเป็นไปตามที่ ผลิตภัณฑ์นั้นๆให้ประโยชน์นั้นอย่างแท้จริงครับ
ผมก็ในฐานะ ตัวแทนบริษัทนะครับ ผมก็อยากจะฝากผลิตภัณฑ์แบรนด์ดร.ออยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีความแตกต่างจากท้องตลาดทั้งหมดเลยนะครับผมลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอเสริมนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นว่าเป็นสมุนไพรตรงนี้เราก็จะได้สนับสนุนเกษตรกรไทยด้วยนะครับที่มีการปลูกพืชสมุนไพรพวกนี้เราก็นำมาวิจัยและพัฒนานะฮะโดยดร.ออยได้ใช้นวัตกรรมนะฮะโดยเฉพาะเทคโนโลยีนาโนนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ย ได้รับนะครับการรับรอง ว่ามีคุณภาพดีนะครับแล้วก็เป็น ที่โดดเด่นใน สังคมโลกนะครับโดยได้รับรางวัลการันตีเป็น 19 เหรียญทองนะครับที่ดร.ออยส่งผลงานการวิจัยเข้าประกวดในเวทีต่างๆในระดับโลกครับ
ตัวดิฉันเองนะคะก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ได้พัฒนาผลงานวิจัยเป็นงานนวัตกรรมสมุนไพรออกมาหลายงานแล้วก็ได้ประกวด ในระดับเวทีระดับนานาชาติแล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่รู้จักทำให้เกิดปัญหาตามมานะคะก็คือมีบริษัทอยู่แบรนด์หนึ่งที่เขาแอบอ้างเอาผลงานวิจัยเอาชื่อเอารูปภาพรวมถึงตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยค่ะไปใช้กับผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหนึ่งเราก็ได้รับการร้องเรียนมาพอเราเข้าไปดูเนี่ยค่ะปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยชื่อว่าไดอะเฮอร์บอลค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งเขาได้ทำการโฆษณาโดยใช้ชื่อตำแหน่งวิชาการรูปภาพแล้วก็ผลงานวิชาการของออยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็ทำมานานแล้วทำมาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางอย.เขาก็ได้แจ้งเตือนแล้วนะคะในเพจของอย.เองว่าให้ระวังการโฆษณาไม่ให้หลงเชื่อผลิตภัณฑ์ดังกล่าวที่ใช้ชื่อบุคลากรทางการแพทย์ในการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงซึ่งหลังจากอย.ออกมานำเสนอเนี่ยก็ไม่ได้หยุดแต่เพียงอย่างใดค่ะในส่วนตัวออยเองเนี่ยออยก็เข้าไปแจ้งความแล้วแล้วก็จะดำเนินการในทางกฎหมายกับเจ้าของรายนี้ให้ถึงที่สุดนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยออยก็อยากมาแถลงข่าวเพื่อเตือนให้ผู้บริโภคแล้วก็สังคมเนี่ยรับทราบร่วมกันว่า ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยได้แอบอ้างชื่อออยโดยที่ออยไม่ได้รับรู้แล้วก็ไม่ได้ยินยอมใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งเราก็เกรงว่าถ้าเขาเอาไปแอบอ้างแล้วผลิตภัณฑ์ไม่มีคุณภาพหรือผลิตภัณฑ์ปนปลอมสารอันตรายเนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลกระทบกับผู้บริโภคแล้วก็สังคมตามมาค่ะ ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมว่าอย่าได้แอบอ้างตัวออยนะคะซึ่ง มีตำแหน่งทางวิชาการ แล้วก็มีผลงานวิชาการไปใช้ในการโฆษณาเกินจริงเลยนะคะ แล้วก็นอกจากตัวออยเองเนี่ยค่ะ ออยก็ต้องทำงานอยู่ภายใต้ต้นสังกัดที่เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มีข้อบังคับของสภาเภสัชกรรมหลายข้อที่ออยต้องปฏิบัติ ดังนั้นการที่เขาโฆษณาแบบเกินจริงเนี่ยมันก็ทำให้ออยเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นได้กับหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ ก็เลยอยากจะเรียกร้องว่าอย่าได้ โฆษณาออยเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พยายามที่จะ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุด ซึ่งเราก็รวบรวมข้อมูลได้เยอะแล้วนะคะ ว่าเขาทำผิดอะไรบ้าง แล้วก็ได้แจ้งความแล้ว หลังจากนี้เราก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยค่ะ กับการกระทำที่ไม่มีจริยธรรม ไม่มีคุณธรรม แล้วก็เล็งเห็นผลประโยชน์เฉพาะส่วนตน โดยที่ไม่ได้มองสังคมว่าจะเกิดปัญหาอะไรตามมาบ้าง ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่ส่งเสริมซื้อสินค้าที่ไม่ถูกต้อง ที่ใช้ชื่อออยไปแอบอ้างแล้วออยไม่ได้ยินยอมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รับทราบ แล้วก็ไม่สนับสนุนสินค้าที่มันไม่ถูกต้อง